สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะทำหมูผัดพริกสดใส่ถั่วนะคะ เมนูง่ายๆเนาะ เปลี่ยนจากกะเพราเป็นพริกสดแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ พริกกระเทียมตามใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หมูถั่วเนี่ย คอนเซปต์เดิมเลยนะคะ เราต้องนำไปลวกน้ำเย็นก่อนนะคะ น้ำเดือดนะคะ ใส่ถั่วลงไป พักเดียวแหละค่ะ แล้วก็เอาขึ้นนะคะ วิธีนี้ถั่วก็ยังกรอบเขียวสวยเหมือนเดิมนะคะ ไปทำทำขายก็ให้ทำแบบนี้นะคะ มันก็จะดูน่าทาน ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป เราจะเอาพริกกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ลงไปผัดให้หอม ผัดหอมดีแล้วเราจะนำหมูลงไปนะคะ ผัดให้หมูสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราจะทำการปรุงรสกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หมูของเราสุกจนจนเกินไปอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำไปหน่อย พอมีน้ำคลุกเคล้าคลุกคลิกคลุกคลิก น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซอสหอยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ถั่วของเราลงไปนะคะ น่ากินไหมเอ่ย พอเราเห็น เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าสีเขายังจืดไปนะ เราจะแต่งด้วยซีอิ๊วดำนิดนึง เพื่อให้สีเขาสวยน่าทานขึ้นนะคะ เห็นไหม ก็จะมีสีสันขึ้นมา เสร็จแล้วหมูผัดพริกสดถั่วของเรานะคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆเร่งด่วนเร่งด่วน ข้าวร้อนๆไข่ดาวสักฟองนะคะ อืม จัดใส่จานกันนะคะ หมูผัดพริกสดของเรา เห็นไห น่าทานไหมเอ่ย เป็นเมนูที่ไม่ยากอีกหนึ่งเมนูนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ